เรือลำใหม่ล่าสุดนะคะ Smile Riverside ถ่ายรูปสวยค่ะหัวเรือนะคะ แล้วก็ชั้นบนนะคะ เขามี open air นอกหลังคาบรรยากาศดี แถมด้วยกุ้งเผา น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดนะคะดูสิคะกุ้งตัวใหญ่มาก แซลมอนซาซิมิสดๆ
เมนูใหม่ล่าสุดนะคะ ขนมจีนน้ำยาปลาแซลมอนค่ะ
แซลมอนค่ะ
อร่อยเลิศสุด เซลป้อมการันตีค่ะ
เรือลำนี้เขาดีตรงที่ล่องก็ไม่ดึกนะคะ แถม location ดีดีนะคะ ย่านไอคอนสยามค่ะ ต้องลงที่นี่เลย Smile Riverside Smile Riverside นะคะ ที่ไอคอนสยามลงทุกวันเวลาไหนคะ
ทุ่มสิบห้าค่ะ
จนถึง
สามทุ่มสิบห้าค่ะ
ลูกค้าน่ารักวันนี้ครั้งแรกกับเรือ Smile Riverside เป็นยังไงบ้าง
อาหารอร่อยมากค่ะกุ้งเผาอร่อยค่ะ
กุ้งเผาเขาดีจริง ๆ นะคะเอา Smile Riverside
ขอบคุณค่ะ เรียนเชิญนะคะ เรียนเชิญได้ค่ะ